อ่ะ
ไว้พี่น้อง
สบายดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยพี่น้อง
ไปครับปะลุงไปครับปะลุง
อันนี้ก็ มาแวะเยี่ยมตาอ้วนหน่อยหนึ่งพี่น้องเป็นจังใดเนาะ ก็เดินทางมาเซโนเลยพี่น้องก็เลยแวะมาเล่นน้ำ หน่อยหนึ่งพี่น้อง แวะมาเล่นน้ำอันนั้นแหละสาว อิหยังก็สาวมนบ่าวเพชรอะไรพี่น้องเพิ่น เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะก็เลยแวะมาเล่นหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ้ายเพิ่น
อืม
อืมนั่นแหละแวะมาเล่นน้ำพี่น้อง
เสร็จเป็นกัดนะพี่น้องนะ
ก็
มาหาร้านเดียว
อ้ายเพิ่น ไปดินใช้นี่สิไปนะบ่เฮือนไปอ้นบ่
อืม
ไปแวะไปเฮือนไอ้อ้นพี่น้อง
เดินนะวะ
นั่นแหละ
ก็น่ามากพี่น้องมาลินก็น่าเอิ้นมัน
อิหยังก็สาวเพชรบ่มนเออวัน
เพชรมนกน่า
สาวมน สาวมนบ่าวเพชรเพิ่นมาเด้อพี่น้องก็เลยให้อ้ายเพิ่นไปเล่นน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ
อ่ะ
อ่ะ
ลากกล้องให้พี่น้องนะ
ผมไปอยู่เพื่อนมันเลย
มีไปอยู่เฮือน
นั่งว่าวก็นะ
เอาพี่เอาสิถามนี่เป็นจังได เป็นจังไดวะ ใครแน่ล่ะบ่เจ็บบ่
โอเค
อืมเจ็บตับเอิก
เจ็บเลยนะ
เจ็บตับเอิกพี่น้องหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ได้ซะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บอกเรียนในไทย
เรียนอยู่ไทยไปไทยบ่นี่
สิไป
เออแต่ก่อนสิไปไทยพี่น้อง ก็มีแต่ตาอ้วนเนาะเรียนหนังสือพี่น้อง ก็ตามเพิ่นมาอยู่นี่แหละพี่น้องก็เลย จะเรียนอยู่ไสจะเรียนอยู่ไสเรียนหนังสือนี่
ไกลได้เกือบฮอดตลาด อยู่อยู่นี่
ผู้บ่ ใช้รถรถถีบนี้ปั่นไปนะ
เออปั่นไปเลยอยู่ตลาดผู้ใด
ปั่นได้แล้วบ่
ยังบ่ได้
ยังปั่นบ่ได้
อยู่วัด ตอนนี้เพิ่นไปบ่ได้สิบกว่าฮอดสี่มื้อ
อืม เพิ่นมีหมู่เด้อพี่น้องมีน้องพรเนาะแม่นบ่น้องพรน้องทอง
เพิ่นไปกับนางทอง
น้อง ไอพรกับ
อืม
น้องทอง
อืม บ่ได้ไปเล่นน้ำน้องบ่ซะอ้ายบ่ น้องพรบ่บ่ได้ไปบ่ สิบเบ็ดพี่น้อง <laughs> ม่วนบ่มาเล่นอยู่นี่มาอยู่นี่ม่วนบ่
ม่วนอยู่รับฟันดี
มาอยู่ มาอยู่นี่ก็ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเดือนหนึ่งเนาะ
แต่ละเทื่อ
ฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่งแต่ก่อนมาอยู่นี่ฮอดแล้วเนาะ
ฮอดแล้ว
มาอยู่นี่เพิ่นก็ดีแนวหนึ่งพี่น้องคือ ได้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเด้อพี่น้องมันจะบ่เปลืองพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านเราบ่มี Wi-Fi เด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นมาพี่เพิ่นยัง ได้ใช้ Wi-Fi นำเอื้อยอ้นแม่นบ่ได้เล่นเน็ต
เล่นอยู่
พอได้เล่นพี่น้องพอได้อัดของอัดคลิปนำบางเทื่อ
บางทีก็
อืม
อินเทอร์เน็ตบ่แห้งแน่ก็ไปโหลดคลิปอยู่เรือนอาอุ่น
อืม ก็ บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องก็แวะมาเล่นนำหลานเพิ่นแล้วก็ตั้ง มาเยี่ยมยามหลานนั่นแหละเพิ่นยังเจ็บอยู่มื้อหน้าจั่งสิพาแม่ซีเพิ่นมาเด้อพี่น้องก็ มื้อนี้ก็แม่นบ่าวโตดมาผู้เดียว แล้วก็ตามมาแวะเล่นนำ หยังก็ สาวมนบ่าวเพชรนั่นแหละพี่น้องเพิ่นที่เคยช่วยเหลือเนาะ เคยช่วยเหลือในการเฮ็ดซอกเฮ็ดซ่องอะไรพี่น้องก็เลย ตามจากเห็นตัวจริงเพิ่นแหน่ก็ยังบ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่นพี่น้อง ก็เลยแวะมาเล่นเนาะ อ่ะก็บ่มีหยังมากมายไปไปนอนบัดนี้ไป เดี๋ยวมื้อหน้าจังอันนั้นเนาะ
อย่าลืมเอิ้นยาซีมันดินมาแล ไปหาแม่เรา
ไปได้บ่ย่างได้บ่ อืม อ่ะผมมีหยังมากมายพี่น้องเดี๋ยวสิไปเล่นนำ อันนั้นก่อน นำเอื้อยๆเพิ่นก่อน นำครอบครัวกาน้าตาอ้นนี่แหละ ก่อนบ่ได้ไปบ่
ไป
ไปกันพี่น้อง ต่าง แต่อ้วนย่างได้เนาะโอ้คิดว่าเพิ่นสินอนเด้อพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่น อ้ายเพชรเพิ่นพี่น้อง
สวัสดีครับ
แล้วแม่นี่
อ่ากะ
ฮึ
นี่น้องโตนมาเล่นน้ำพี่น้อง
ฮึอึ๊บ
แวะมาเล่นนำพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหลานแล้วก็อันนั้น อืม
เต้นเต้นเต้นอึ๊บอ่ะชึบ
อัน เพิ่นนั่นมาเล่นน้ำไม้กันนะ
แม่นละ
มาแล้วมาเห็นอ้ายเพชรพอดี
อืมกลับมื้อนี้บ่อ้าย
จักหน่อยประมาณสี่ห้าโมงแลงเนี่ย
จักหน่อยประมาณสี่ห้าโมงแลงบ่
สี่ห้าโมงแลง
อืม
แล้วน้อง
สิ
เพราะว่าสิพากัน
อ่ะนั่งลงนั่งลง
มาเอาพี่นางโตเมียเล่นน้ำ
เออเอาไอ้อ้น
น้องเมฆก็สิไปฟังพุ่นเด้อวันนี้
เออ
ตามน้ำกันแล้วเทิง
แม่
นั่งลง
กันนะ
มอนก็ไปบ่แม่มอนกลับไทยบ่ สิกลับไทยคือกันเนาะนั่นก็
ครับโตไปเล่นน้ำบ่ล่ะ
เออ
อ๋อบ่แล้วบ่ได้เฮ็ดบัตรซ้ำ
<laughs> เออ
ไปเลยไป
อ๋อ มันเกิดน้องมะนาวบ่
ก็น้องมาหน้า
อ่า
พอดีที่มี ผู้ใหญ่เพิ่นใจดีเนาะเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮา
อ่า
เออเฮาก็ขอบคุณเพิ่น ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้เฮ็ดดอกเพิ่นโทรมาบอกว่าพอดีพี่มาเที่ยวไทยพี่จะไป
อืม
เล่นด้วยเนาะมันก็เลยจะได้เฮ็ดพอดี
เออ อืม
เออ
ออกเมาเลย
เฮ็ดอยู่ในบ้านบ่หรือว่าแบบ
เฮ็ดอยู่ในเรือนอ้ายนั่นล่ะเฮ็ดง่ายๆเออ
แบบ เฮ็ดในเรือนบ่อืม
เฮ็ดต้อนรับเพิ่นเพิ่นมานำดอก
เดี๋ยวสิเข้าไปอวยพรให้ได้เด้อ <laughs> มื้อมื้อใดเฮ็ดอะมื้ออื่นบ่
โอ้ยขอบขอบใจขอบใจ วันที่เก้ามื้ออื่นเนาะวันที่เก้าเนาะอีเวนต์นะ
วันที่เก้า วันที่เก้าเนาะอืมอ้ายเพิ่นพี่น้อง
ตอนนี้ก็อยู่ทางสาวมนก็บ่อยู่พี่น้องสาว
เฮ็ดได้แม่กันอีกแม่
ออก
มนไปร้านค้ากับสาวอ้น
ไปหลังคาก็ไปโอนเนาะ
อืม
แม่
อ่ะ น้องเมฆพี่น้อง
อ่า
เฮ็ด
ในห้องอะไร
เฮ็ดเฮ็ด
อืมยังยังนั่งลงก่อนแม่ นั่งลงค่อยๆพูดค่อยๆจากัน นั่งลงก่อนนะฮะนะฮะ
น้องฝนก็เริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องบ่โตก็สิได้เดินทางกลับเด้อเนาะบัดนี้เนาะ ย้านอยู่อีกโดนแม่นบ่ได้เมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ตามที่แวะมาเล่นนำอ้ายเพิ่นก็หาก็เคยมาพี่น้องหาก็เคยเห็นตัวจริงเด้อพี่น้อง เลยอยากมาทักทายเพิ่นเนาะ อ่าบ่ บ่ได้มาจักเทื่อพี่น้อง โอ้ไปไส ไปไสวะ
โอ้ยไปที่น้ำมันว่ะ
เออไปเติมน้ำมันบ่ อ๋อขี่ได้ขี่จนน้ำมันหลุดหมดนี่
โอ้โห
อืม
โอ้
ใช้น้องพรบ่ได้มาบ่ย่างมาบ่นี่
ย่างเข้ามา
อืมสิย่างไปพู้นนี่บ่นี่
เออไปปั๊มเลย
โอ้เฮาก็สิเมื่อพอดี ย่างไปท่าเลยเดี๋ยวสิซ้อนไปเลย
เออไป
พ่อใหญ่พงพี่น้อง ฝนก็ตกพอดีเนาะ อ่าโธ่ ไปพี่น้องวันนี้ว่าตัวสิได้เดินทางกลับได้เด้อบัดนี้ได้กลับไปพบพ้อกันอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องสิตต่อใส่เนาะ อ่าพี่น้องบ่าวโตดก็หากันเดินทางมาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องกับเมื่อกี้นี่ก็ ฝนตกลัดทางหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ตามที่เห็นแหละเนาะไปแวะเยี่ยมร้านหน่อยหนึงแล้วก็เยี่ยม เอื้อยมนต์กับอ้ายเพชรเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นมาจาก ฝั่งไทยมาเล่น มาเอาพี่ชายกาหน้าเนาะเอาพี่ชายกาหน้ากับเอื้อยอ้นไปเฮ็ดงานวันเกิดนั่นแหละน้องมานาเนาะ
อืม
เพิ่นว่าอะไร ตามที่นางเล่นนำอ้ายเพิ่นกับอ้าย อ้ายไอ้เพิ่นเพิ่นแหละพากัน เพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะ หากเคยเคยเห็นกัน
แม่นแหละ
บ่อ้ายฉันลืมชื่อเขาเลย
ฮะ
อ้ายโทรชาวบน
อ้ายเพชร
ประเทศไหน
อืมเพิ่นมาเล่น
คนเต็มเพื่อนแล้วเลยเนาะ
เพิ่นมานะหั่นบ่
อืมมาวานนี้
ไอ้วันก็เห็นบ่
โอ
มาวานนี้
้
ไอ้วันก็เห็นบ่
อืมแม่นแหละ
แข่งถ่ายได้ไหม
พากันกันไปโรงหมอนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โรงพยาบาล
เป็นไง
บ่าวโตดก็ไป ไปเบิ่งร้านนั่นแหละเขาแนวว่าเพิ่นเอาไปปาดเนาะในเอิกเพิ่นค่ะ
แม่ อืม
เจ็บเพิ่นว่า บายก็บ่ได้เอามาปาดซะมีผู้ใหญ่ใจดีให้มาปาดออก
เจ็บ อืม
เพิ่นช่วยเหลือพี่น้อง
ใหญ่จะดีช่วยเหลือบ่
เออ
มาฝาก
ช่วยเหลือและล้านปลายได้ล้านห้าพู้น
ร้านหาบ่
ล้านห้าได้ปาดเอายาอีก
ป่าแล้วนี่เนาะพี่น้อง
ตก สองพันบาทเนาะ
เอาตัวกับเขาไปอยู่พี่น้องในห้องผ่าตัดไปจับแข้งเพิ่น
โอ้ มันสามพันเลยเด้จับบ่
ตาอ้วนเพิ่นดิ้นเด้พี่น้องเพิ่นบ่ยอมให้ผ่าเด้
เพิ่นดีป๊าดโธ่เพิ่นเหลอได้ฮะ
ยา แบบว่ายามึนยาชาบ่สามารถแบบ
เพิ่นย้าน อืม
บรรเทาได้นะพี่น้องมันยังมีความรู้สึกอยู่ เจ็บและกลัวเขาดัดฟันอีกตัวนี้นะ
อืมเส้นประสาทได้ตัวน่ะฮะ
ปาดเนื้อเลย ปาดเนื้อเป็นเนื้อเลยได้แบบ
เห็นบ่
มันแข็งแบบเป็นสิวนะพี่น้องแบบเราบีบมันเจ็บเนาะ
อ๋อ
โคตรเจ็บเลยแล้วมันเป็นเป็นหน่วยใหญ่จังนี้
แบบอยากคือผีนี่แหละเนาะ
เป็นนิ้วก้อยนี่พี่น้อง
อืม
กินนี่ก็ว่าสิพาแม่เพิ่นไปนำหั้นแหละก็ฝนตกแน่แล้วแม่เพิ่นก็บ่มักเดินทางไกลเด้อพี่น้อง
มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาพี่อีกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้านะ
แล้วก็เพิ่นไปซั้งแหละเพิ่น มัวแต่เตรียมมันน่ะเด้พี่น้องสิฮอดหยังก็ออกพรรษาอีกบ่แม่
โอ้ห่อข้าวเดือนสิบเด้พี่น้องแล้วก็สิได้ออกพรรษาแล้วจักหน่อยนี่
เพิ่นก็ไปหาซื้อกอกซื้อกล้วยซื้อใบตอกใบตองมาแหละพี่น้องที่จะเฮ็ดเนาะ
แม่นหั้นแหละแม่น
อืม อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่โตก็ขอจบขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้อง
อืม
จั่งใดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจพี่น้องที่บ่ปะบ่ถิ้มเนาะที่เบิ่งโฆษณาให้และพี่น้องให้มีรายได้เนาะ
อะ เด้อพี่น้องเอ้ยเออ แม่นแหละ อืม
ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะ เอาลาไปก่อนเด้อพี่ๆเด้
หลายๆแล้วพี่น้องเอ้ยเอาขอลาไปก่อนเด้อ
อ สบายดีพี่น้อง
พบกันครั้งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>